วันนี้จะมาเล่าเรื่องกติกา TICC แบบรวดเร็วในปี 2023 นะครับ การรักโลกมากขึ้นก็คือการหลีกเลี่ยงการใช้พลาสติกเป็นเป็ดนะครับ แล้วก็เป็นอาหารไทย แล้วก็ฟรีสไตล์ทั้งหมดเป็น main course นะครับ ประเมินในเรื่องของความสะอาด การจัดการนะครับ สัดส่วนอาหารถูกต้อง ผมไม่คิดว่าคนเป็นเชฟทุกคนต้องแข่ง สวัสดีครับ ผม ManCanCook นะครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องกติกา TICC แบบรวดเร็วในปี 2023 นะครับ แน่นอนการทำอาหารมี 60 นาทีให้เรานะครับ เพียงแต่สิ่งที่เพิ่มมาก็คือเรื่องของการรักโลกมากขึ้นก็คือการหลีกเลี่ยงการใช้พลาสติก แล้วก็ Zero Waste หมายความว่าย้ำนะครับ Zero Waste อันนี้ผมเข้าใจอยู่คนเดียวอาจจะความไม่เก่งเอง ก็คือการเอาของไปน้อยเหลือให้น้อยนะครับ ไม่ใช่การเหลือแล้วเอาไปเก็บไปใช้ต่อนะครับ ไม่ใช่รีไซเคิลนะครับ ไม่ใช่การนำ reuse นะครับ แล้วก็อย่างเรื่องพลาสติกก็อย่างเช่น ช้อนชิมจากเดิมเป็นช้อนพลาสติกในปีที่ผ่านมาก็แนะนำใช้ช้อนสแตนเลสนะครับ ส่วนของเมนูนะครับก็จะมีให้เลือกตั้งแต่เป็นเป็ดนะครับ แล้วก็เป็นอาหารไทย แล้วก็ฟรีสไตล์ทั้งหมดเป็น main course นะครับ แล้วก็การแข่งมีแบบทั้งเดี่ยว แล้วก็เป็นแบบกลุ่มนะครับ ก็คือ 3 คน แล้วก็มีแข่งเรื่องแกะสลักผักกับผลไม้ อันนั้นก็จะเป็นแบบเดี่ยวแล้วกลุ่ม ผมโฟกัสที่อาหารแล้วกันเนาะ การแข่งทำอาหารในนี้ก็จะมีเวลาให้ 60 นาทีนะครับ ส่ง 3 จานนะครับ จานส่งต้องร้อนนะครับ ถ้าไม่ร้อนก็โดนหักคะแนน เกินเวลาก็ เขาก็หักคะแนนเรานะครับ ประเมินในเรื่องของความสะอาด การจัดการนะครับ แล้วก็เรื่องของความเข้าใจในการทำอาหารเนาะ การแต่งตัวต้องมีมาตรฐานนะครับ และก็รวมถึงว่าอาหารนี้เป็น main course คือสัดส่วนอาหารถูกต้อง เช่น ถ้าเป็น main course คือโปรตีน 50% ถ้าเป็น freestyle main course นะ vegetable อยู่ที่ 25 แล้วก็คาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ 25 นะครับ อย่าน้อยเกินไปนะครับ เพราะไม่งั้นจะกลายเป็น appetizer นะครับ ซึ่งผมมีเพื่อนที่โดนอย่างนั้นมากนะครับ โดนหักคะแนนเหมือนกัน คราวนี้สิ่งที่ให้ใน station นะครับ ก็จะมีโต๊ะสแตนเลส3โต๊ะนะครับ แล้วก็มี under counter ก็คือตู้เย็น under counter 1ตู้ที่มี 2 ฝานะ แล้วต้องมีตะแกรงเพื่อแบ่งชั้นนะครับ มีเตาแก๊ส 4 หัวนะครับ มีตู้ oven 1 ตู้จะเป็น combi oven หรือ convection นะครับ ในปีที่ผ่านมาเป็นการแชร์นะ แต่ปีนี้ของใครของมันถือว่าดีเลยนะครับ เวลาในการแข่งขันนะ ตอนที่ผมในการแข่งขัน TICC จะแบ่งเป็น น่าจะมีทั้งหมด 4 วัน ก็คือวันพุธพฤหัสศุกร์แล้วก็เสาร์นะครับ เราก็เลือกเวลาที่เราต้องการว่าเราจะแข่ง เช่น เรามีแข่งรอบเช้าตั้งแต่ 8:30 ถึง 9 โมง แต่รอบประมาณ 1 ชั่วโมง แล้วก็เว้นครึ่งชั่วโมงเพื่อเคลียร์ station นะครับ ทั้งวันมี 6 รอบนะครับ เราก็จะไปเลือกว่าเราจะอยู่รอบไหนเหมือนรอบหนังอะเราก็เลือกรอบหนัง เลือกที่นั่งเราจะเป็นล็อกไหนครับ อย่างเช่น Freestyle main course ที่เป็น ผมแข่งก็ได้มีทั้งหมด 3 station เหมือนมี 3 ที่นั่งในแต่ละรอบ เราก็เลือกแล้วก็จองนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้ารอบเย็นๆจะรู้คะแนนวันรุ่งขึ้นนะ จะไม่รู้คะแนนทันทีนะครับ ปกติแล้วทุกๆรอบที่เราแข่งขันจะได้รู้คะแนนทันที หลังจากนั้นไม่นานภายในแบบไม่กี่สักชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ละคนที่แข่งรอบหลังสุดคือ4 โมงเย็น ก็จะเสียเปรียบก็คือว่า ต้องรอรวมคะแนนคืออีกวันรุ่งขึ้นจึงรู้นะครับ การแข่งแบบทีมจะมีเฉพาะวันเสาร์นะครับ ไม่มีในวันธรรมดานะครับ รู้สึกการแข่งแบบทีมก็จะให้เวลาอยู่ที่มัน 3 ชั่วโมง 10 นาที ก็ให้เวลาเยอะหน่อยนะครับ ผมไม่เคยแข่งแบบทีมก็เลยคอมเมนต์ไม่ได้แต่พูดให้ฟังประมาณนี้นะครับ การแข่งขันถ้าเป็นฝั่งเป็ดนะครับ ก็จะมีการเตรียมเป็ดไว้ให้นะครับเตรียมแบ่งเป็นส่วนอกและส่วนสะโพกนะ รู้สึกฝั่งของอาหารไทยเป็นสปอนเซอร์คือข้าวนะน่าจะมีข้าวมาให้เป็นข้าวพนมรุ้งนะครับ ส่วนของฟรีสไตล์ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ปีที่แล้วผมมีสปอนเซอร์คือเป็นจัสโก้นะครับ ก็จะให้เป็น spatula เอาไว้ในการทำอาหารตลอดการทำอาหารจะต้องใช้ spatula เยอะๆ ใช้เยอะได้คะแนนดีนะครับ ก็ การแข่งขันนะครับ ถ้าเกิน 50 คะแนนถือว่าผ่านนะครับ ถ้าเกิน 50 คะแนนไปถึง 60 คะแนนก็คือ 60 ไปถึง 70 เนี่ย ก็จะได้เป็น diploma นะครับ ก็คือผ่านเกณฑ์นะครับ ถ้าเกิน 70 ขึ้นไปก็จะได้เป็นเหรียญทองแดง ถ้า 80 ขึ้นไปจะได้เป็นเหรียญเงิน เกิน 90 ขึ้นไปก็ เหรียญทองครับ เป็นฝ่ายของนายแมน ก็เป็นกีฬาอย่างหนึ่งที่เชื่อว่าคนเป็นเชฟก็ ผมไม่คิดว่าคนเป็นเชฟทุกคนต้องแข่ง และก็ไม่ได้คิดว่าการแข่งขันเกี่ยวข้องกับการทำอาหารอร่อยหรือไม่อร่อยหรือเก่งไม่เก่งมันเป็นเรื่องของกีฬาเหมือนเราใช้ในอาชีพเราเป็นเชฟที่เก่งในห้องครัวเราก็อาจจะไม่ได้แบบอยู่ในครัวที่เราไม่เป็นที่เราเพิ่งมาเจอแล้วเราอาจจะไม่ได้ชำนาญแล้วแข่งขันได้ทันทีตลอดเวลา ก็เป็นกีฬาเฉยๆนะครับ ไม่ตัดสินอะไรทั้งสิ้น เป็นความชอบและความสมัครใจนะครับ ก็หวังว่าคลิปสั้นๆนี้จะได้ประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าตกหล่นข้อไหนถามได้ตลอดนะครับ ก็คืออันนี้พยายามแชร์ว่าสิ่งที่แตกต่างจากปีที่แล้วเพิ่มขึ้นมาอะไรบ้างและประมาณไหนเนาะแล้วก็พื้นฐานที่ต้องมีความรู้ประมาณไหนนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปสั้นอันนี้ วันนี้นายแมนขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ มีอะไรไปถามได้ที่ inbox ที่ใน Fanpage ManCanCook Channel นะครับ แล้วก็ในนี้ใต้คอมเมนต์ก็คุยกันเลยนะครับ สวัสดีครับ